สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Ni no Kuni Cross Worlds นะครับเกมนี้ครับเป็นเกมของค่าย netmable นะครับจับมือกับ Level ไฟว์ แล้วก็ได้ license ครับจากกราฟิกจากค่าย จี บี Studio นะครับผมซึ่งเกมนี้ครับเปิดให้บริการในบ้านเราเมื่อก่อนที่เป็นเกมเศรษฐีเนาะตัวเกมเนี่ยจะเป็นสไตล์ MMORPG นะครับเป็น Open World นะตัวกราฟิกอะภาพเกมก็จะคล้ายกับการ์ตูนของค่าย จี บี Studio นะครับถ้าเกิดใครเคยดูการ์ตูนของค่ายนี้ก็จะรู้เป็นอย่างดีนะครับใช่แล้วครับผู้พัฒนาของเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับก็คือของค่าย netmable นะครับจับมือกับ Level ไฟว์ นะครับแล้วก็ จี บี Studio ครับทำเกมนี้และพัฒนาเกมนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของเกมนี้นะครับก็จะเล่นได้ทั้งในมือถือและ พี ซี นะครับผมเปิดให้เล่นในไทยครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็ไปดาวน์โหลดกันได้ใน Play Store และ App Store นะครับผมก็รองรับภาษาไทยด้วยนะสำหรับเกมนี้นะตัวภาพตัวเกมเนี่ยสวยมากๆเลยทีเดียวเลยนะครับผมหลังจากตัวเกมอัปเดตที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนรายละเอียดภายในกันอีกทีนึงนะครับว่ามันจะสวยสมจริงอย่างที่ที่เขาพูดกันสักแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดเกมเบื้องต้นกันสำหรับเกม MMORPG เกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาชีพก่อนแล้วกันนะครับอาชีพของเกมนี้หลักๆก็จะมีอยู่ห้าอาชีพด้วยกันนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นอาชีพ Witch นะครับก็เป็นอาชีพแม่มดนะก็ใช้ เวทโจมตีเป็นหลักนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็เล่นกันเยอะด้วยสำหรับตัวนี้นะ ตัวละครเป็นผู้หญิงสวยมากนะครับ อย่างที่บอกครับตัวภาพจะเป็นเกมสไตล์แบบว่ากราฟิกแบบอของ จี บี Studio เนาะ เรามาดูทางซ้ายกันบ้างนะครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็นอาชีพ Rogue นะครับอาชีพ Rogue เนี่ยจะเป็นอาชีพนักธนูนะฮะ ก็จะเป็นอาชีพที่เน้นโจมตีระยะไกลนะฮะแล้วก็มี skill buff ให้เพื่อนด้วยนะครับบาง skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพที่ฟาร์มได้ดีนะครับยิงเป็นหมู่ได้ด้วยนะฮะ อาชีพถัดไปนะครับก็จะเป็นอาชีพ Destroyer นะครับ Destroyer นี่ก็จะเป็นอาชีพโจมตีบูล้างผลาญนะก็เป็นใช้อาวุธที่เป็นค้อนเป็นหลักนะฮะโจมตีระยะประชิดระยะใกล้นะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสายแท้งในตัวได้ด้วยนะฮะ ถือว่าเก่งเลยทีเดียวสำหรับสายนี้ถัดไปนะครับเป็นอา อาชีพ Engineer นะครับ Engineer เนี่ยก็จะมีอาวุธนะครับเป็นปืนนะฮะ ก็ใช้ปืนเป็นหลักนะครับเป็นสาย damage ครับโจมตีระยะไกลแล้วก็มี skill support เพื่อนด้วยจะคล้ายๆ Rogue ครับแต่ว่าอาวุธเป็นปืนนะฮะ ถัดไปอาชีพสุดท้ายครับเป็นอา อาชีพ Swordsman นะครับเป็นอาชีพนักดาบนั่นเองครับก็นักดาบเนี่ยแน่นอนนะครับอาวุธของเขาก็คือดาบเนาะเป็นอาชีพที่เป็นสาย balance นะครับก็โจมตีก็ได้ buff ก็ได้นะครับก็ถือว่า สายสมดุลนะสำหรับอาชีพอ่า Swordsman นะครับ สำหรับอาชีพก็จะมีประมาณ ห้าอาชีพให้เราเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเลือกกันดูนะฮะว่าสายไหนเหมาะสำหรับ คุณนะครับ ง่ายๆเลยคุณชอบเล่นสายไหนก็เล่นสายนั้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการตกแต่งตัวละครด้วยนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะอ่ะเราไปดูหมวดถัดไปกัน ในส่วนของอ่าการใช้ skill ก็หลักๆ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม skill นะฮะ แล้วก็มี ulti หนึ่ง skill นะครับ จะมีทั้งหมด Active Skill ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของ Passive Skill ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวเกมนะครับ ก็จะมีอ่าระบบที่เป็นระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทำให้อ่าการโจมตีศัตรูเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ธาตุ ที่เหนือกว่านะครับ มันจะได้ผลดีนะครับต่อศัตรูนะครับ แล้วเราก็จะเก็บเวลเก็บฟาร์มเงินฟาร์มของได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไวนะฮะ นี่ครับสามแถวบนนะครับ เป็น Active Skill นะครับ ก็มี cooldown ด้วยนะฮะ ส่วน สาม แถวล่างเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับ จะเป็นพวก Passive Skill ต่างๆนะฮะ ส่วนแถวบนที่เป็นสีแดง สีเขียว สีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นในส่วนของอาวุธธาตุนะครับ นี่ครับ นี่ครับอาชีพ Engineer ครับ ก็ใช้ปืนยิงนะฮะ ถือว่าดีนะ ภาพสวยมากๆเลย แล้วก็ระบบเกมเนี่ยลื่นไหลนะฮะ นี่ครับ skill บาง skill เนี่ยมันก็โจมตีหมดเป็นหมู่ได้ด้วยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมมามาดู skill ธาตุกันนะครับ เราสามารถเลือกธาตุได้นะครับ มันจะมีธาตุอยู่สามสีเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกธาตุถูกครับ มันจะทำ damage ได้มากกว่านะครับ เนี่ยเราสามารถกดได้เลยนะครับ เราสามารถเอามาวางได้เลยนะครับ ทั้งหมดสามธาตุนะฮะ อ่า บนจอที่เราใช้ touch screen นะครับ ระบบถัดไปนะครับจะเป็นระบบในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ในเกมนี้จะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เราสามารถที่จะนำสัตว์เลี้ยงนะครับ เอามาไว้ในทีมเราได้นะครับ มันก็จะช่วยเราต่อสู้นะ แล้วก็ช่วย support เรานะครับ ก็สูงสุดนะครับ ก็จะมีด้วยกันสี่ดาวนะครับ ก็จะเก่งสุดคือสี่ดาวนะครับ แล้วก็ในตัวของสัตว์เลี้ยงเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอามาตีบวกได้นะ ในการเอาสัตว์เลี้ยงตัวอื่นมาตีบวกทำให้ ตัวสัตว์เลี้ยงที่เราเลือกเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ หรือจะมีการอัพขั้นนะครับ การอัพขั้นก็คือใช้ตัวละครสัตว์เลี้ยงเดียวกันมาอัพขั้นทำให้มันเก่งขึ้นเหมือนกันนะ การได้มาของสัตว์เลี้ยงนะก็จะมีด้วยกันหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะสุ่มกาชาปอง ได้มาจากการฟักไข่ทำกิจกรรม ได้มาจาก quest ต่าง ๆ เนาะ ก็มาลองเล่นกันดูแล้วกันสำหรับ ระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะช่วยเราได้มากเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะทำให้เราฟาร์มได้ง่าย แล้วก็ผ่านด่านได้ไวขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของ หัวข้อถัดไปเป็นเกี่ยวกับระบบการสร้างนะครับ เกมนี้เราสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์ สร้างสถานที่นะครับ ต่างๆนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการเล่นเกมนะครับ นี่ครับมันสามารถที่จะสร้างได้นะ แล้วก็จะมีระบบในส่วนของการทำฟาร์มด้วยนะครับ เราสามารถที่จะทำฟาร์มแล้วก็เก็บวัตถุดิบสิ่งของเอามาใช้ในการ craft ของผ่านด่านต่างๆ ได้นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของอ่า ความคาดหวังในเกมครับ ก็คือเราจะต้องทำ quest ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีปลดล็อก achievement ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะกดมามารับของรางวัลอะไรพวกนี้ได้เนาะ ก็มาลองทำกันดูนะครับสำหรับอ่า achievement ต่างๆนะครับนี่ครับ มันก็จะมี คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีในส่วนของไกด์บอกตลอดนะครับว่าเราต้องไปทำอะไรนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นระบบ auto เป็นหลักด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปตรงไหนไม่ถูกเนี่ยมันก็ อาจจะมีปุ่ม auto ให้เรากดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทำ quest หรือการต่อสู้ต่างๆนะครับ เราสามารถกดปุ่ม auto ได้เลย มันจะพาเราไปทุกที่ทุกแห่ง ที่ตัวเกมมันให้ไปนะฮะ ซึ่งก็ง่ายต่อการเล่นนะฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ สัตว์ขี่นะครับ มันก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยนะ ระบบตัวนี้ก็จะมีสัตว์ขี่ต่างๆนะครับทำให้เราเดินทางในฉาก map ต่างๆได้ไวขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับเราสามารถที่จะ teleport เคลื่อนย้ายตัวเองไปยังเมืองต่างๆ ได้โดยที่เราไม่ต้องเดินนะ มันก็จะลดเวลานะครับในการผ่านด่านได้นะครับ หรือไม่ครับเราทำ quest พวกบอร์ดกิจกรรมต่างๆ แล้วเรา จะผ่านด่านแบบรวดเร็วนะครับ เราก็ใช้ตัวทองนะครับที่เราหาได้จากเกมเนี่ยทำการปลดล็อกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปเมืองต่างๆใช่ไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะเราสามารถจิ้มไปที่เมืองแล้วกดเคลื่อนย้ายได้เลย มันก็จะพาเราไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ผ่าน quest อย่างง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกใช้ทองนะครับ มันก็จะผ่าน quest ได้เลยที่เราไม่ต้องทำมันก็จะลดเวลาในการเล่นเกมนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ เกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ วันนี้เปิดวันแรกเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจในเกมนี้ก็ก่อนจะจากกันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ